สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศกำลังสีฟอนเสริมนะคะบางสุดที่สวยมากหมัวเราแต่งเต็มยศเบิ่งมาผ้าดำง่ายเลย ตามที่เห็นนั่นแหละค่ะมงกุฎหักหักแบบโอ้ยเสียดายยังอุตส่าห์เก็บมาซื้อ ตลก คำถามสุดฮอตฮิตคือฮอดแต่ก่อนบ่ได้เคยถามหยอกกันมวนใจ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ อบตปะค่ำนะคะ ไทยเจริญอบตไทยเจริญ อันอยู่บ้านอยู่ปะค่ำนะคะ อยู่บุรีรัมย์ คนมือนี่หลายแห้งนะคะได้ติป เพราะได้ติปค่ะบ่ได้หลายดอก ได้ติปบอหมานบอ เพิ่นแต่งตัวบางงามหนึง พี่น้อง
มันใส่หลายเหมือนเลยมาได้อะ
หิวเขาแห้งนะคะ ตอนนี้สั่นแบบสั่นเรากินขนมเบิดไปห่อหนึงก็ยังบ่อิ่มนะคะ แล้วก็คือเป็นห่อในกินบักทุเรียนมาได้แล้ว ก็เลยได้หยุดไว้นะคะ อุตส่าห์มากินบักทุเรียนอยากกินบักส้ม
อ๋อในเขาไปกินกับเขาไปกินทุเรียน
มันจะห่อในกว่าเก่าไง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคนอยู่ข้างหน้านะคะ ว่าคนหลายปานใด เดี๋ยว อุ้ยตอนนี้คนก็ซาลงแล้วนะคะ แต่ว่าตอน ตอน เริ่มแสดงนะอุ้ยคนเต็มทั้งสองฝั่งเลยนะคะมันแมงเคิงให้แบบ คนในยางไปเอาอีหยังก่อนเนี่ยมากันแม่ให้ตรงกลางนะวางให้คนในยางออกยางเขาทางฝั่งซ้ายทางขวาฝั่งขวาเนี่ยคนเต็มอ้าญะอยู่นะคะ เต็มแบบ หลายแห้งมือนี้อุ้ย มือนี้ดีแห้งรถแห้ง แล้วคนผู้คนกระจอยแห้งนะคะเพิ่นมวนว่าสัน ยืนกันเต็มหน้าเวทีอากลาก
ที่สำคัญวันนี้เรามีพี่
พี่อะไร
ก็สื่ออย่างที่เรามาออดิชั่น
คนนี้พี่เหลือเฟือ พ่อเหลือเฟือนะคะ หรือพี่เหลือเฟือเอิญเพิ่นบ่ถือขอเอิญคนนี้เรียกพ่ออะไรกันนะคะพ่อเหลือเฟือนะคะ เพิ่นมา สมัครตลกนะคะ ถ้าอยากเบิ่งก็คือไปเบิ่งอีหลาทายติดน้อยนึงอยู่ในไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดมื้อนี้ล่ะ ไลฟ์สดมาหันนี่ บางทุ่มสองทุ่มนะคะเพิ่นมาสมัครนำพ่อโจ นี่เบียร์เพิ่นมาเห็นพอดี
ก็เลยตกใจป้าพี่น้องค่ะบนทุกคน
เออ นาคุณคุณ
เดี๋ยวว่าจะค่อยเห็นตัวเป็นๆเห็นแต่ในโทรทัศน์
แมน บ่น่าสวัสดีเห็นพอดีเนาะ ผู้ใดคุณคุณไลฟ์สดก็เลยไปถามแม่แม่เลยว่า พอเหลือเฟือ พอรวยบ่ ที่เพิ่นแสดงในบางรักซอยเก่าก็เลยอ๋อ จำได้แล้ว แบบอ๋อ นี่แล้วก็เลยอ๋อ แค่เพียงคือโทรไข่ก็ไม่กินเงาะค่ะไข่ก็ไม่กินเงาะค่ะเอาออกเลยค่ะไข่ก็ไม่กินเงาะค่ะลืมข้าวข้าตะเบา หยุดค่ะ
สองสามได้แล้วค่ะ
อุ้ย ยังไข่อยู่แหม่เอ้าลืมข้าตะเบาคลิป โอ้ย โอ้ยบนหลักไข่มันไม่รักกินเงาะ มันไม่ได้รักหรอกค่ะรักกินตอนไหนแต่ว่าลืมทวง ลืมทวงอีเลียบอกไข่หามกินเงาะมันหอนใน
โอ้โห
อยากกินมังคุดอยากกินหมักส้มอยากกินอ๋อ ก็ไปเขาก็จะเดินทางไปที่ วัดชัยมงคลบ้านปราสาทตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศบุรีรัมย์นะ บุรีรัมย์เหมือนเดิม แล้วก็จะรอยเอ็ดแล้วก็จะเดินทาง เดินทางวันที่ยี่สิบสองก็จะหาแพทย์เป็นเลาะอยู่นะคะเปล่า เขาบ้านพักอยู่อ่ะ
ออก
เขาเพราะว่าเขาบ้านพักนะคะวันที่ยี่สิบเก้าแต่กับบอกว่าสิได สิมีหยังเคลื่อนไหวหรืออิหยังบ่วะ
ขึ้นมายังรถออกสาม
อยากฮะ
รถออกสามทุ่ม
ฮะ
รถออกสามทุ่ม รถออกสามทุ่ม
รถออกสามทุ่ม
รถออก
เอารถออกสามทุ่ม ยังมืออื่นบ่
เคยแป๊บเดียว บรรยากาศฮ้อนร้อนค่ะพี่น้องค่ะแต่มีแต่ผลหมากรากไม้ขายค่ะว่าเพราะมันเป็นงานไอ้ งานบุญบั้งไฟ
เป็นบ่
งานบั้งไฟค่ะบั้งไฟก็เต็มเลยค่ะบั้งไฟขาย
แตกบึ้มมา ลามือลาช่วงนี้ก็เป็นนาฮ้อนนาผลไม้นอกผลไม้ออกแนวยากแนวกินออกแบบโอ๊ยแม่ปลื้ม
เสียดายมื้อนี้เราบ่ได้เรามาบ่ทันประกวดผาแดงนางไอประจำปี
เป็นบ่
เสียดายแรง
นี่เด้นางไง นี่ค่ะนางไงนี่นางไง ขาแดงของน้อง นี่รอสอบเนาะ
จาก
ต้องบอกครบนะคะตอนนี้อยู่ใต้เวที บรรยากาศ จะให้เบิ้งสะสะบ่ได้บ่ได้บ่ได้ทางคุณ เขามีหลักการจะหกหกแน่นอนค่ะเพราะว่าบ้านจัดยัง ใดๆ กำลังทาขึ้นฉากร่วม ร่วมไปแล้วก็สิ ผูกเปเอ้ยแกะหัวแล้วก็นอนนะคะนอนไปเลย
พยายามบอกเจ้าของว่าให้นอนอยู่คันนอนมันสิคันนอนมันสิน็อกไปเลยมันบ่ทันย้านขึ้นฉากรวมบ่ทัน
ตั้งแต่มัน นี่ตอนนี้สิรับไปเลยนี่ มือแต่งหน้าเบาแบบเบามากๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง มาสี่คน วันนี้หยกปภาดาก็ได้ตุ๊กตาหนึ่งตัวนะคะ เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยว่าจะเอาแมวหนาบูดอยู่ ครับ คิวมือเนี่ยอยากให้คิวแบบเฉยๆคือจังสิ เดี๋ยวสิลองเอาเฮ็ดเบิ่งเดี๋ยวมือใหม่ เมื่อวานพี่เตยก็บอกว่าลองเขียนหักคิวลงเบิ่งว่าแบบมันสิได้เป็นทรงหวานๆเบิ่งแต่ว่าก็ เอยแล้วว่าเราสิมาเฮ็ดแต่ว่าเอยเราบ่อยู่นะคะก็เลยบ่ได้เฮ็ดก็เลยเฮ็ดทรงเจ้าของ คิดว่าโอเค น้ำหอมแตกแมงเข้าตา <laughs> อ้าว เอ้ยเจ้าอาบน้ำหอมบ่ อ่านอนพอตอนนี้
ว่าสิน็อก
เดี๋ยวเราก็สิลาไปแล้วค่ะนางอยู่เก้าอี้ไอดีนี่นี่เอาเอาลักเก้าอี้ไอดีมานั่ง บานแห้งทอพัดลมมานี่พ่อแม่พี่น้องสิรับปานนี้นี่พัดลมก็อยู่นี่ แตงแม่งแตงแม่ง เขากล้องอยู่บ่ เขากล้องอยู่บ่ เขาอยู่บ่ อ๋อแตงแมงเก็บของอยู่นะคะขออนุญาตหลายๆที่บ่ได้เขากล่องนะคะ เอ อุ้ย หิวเลยนี่ พอจะแต่งหน้ากับหลบ โอ้ยปวดหัว มือนี่หัวนั่งกันปวดหัวนะคะปวดหัวข้างขวา ตุ้มอยู่ สิรับ เฝ้าให้เพิ่นให้ เอฟ ซี เฝ้าเฮาว่าเฮาห้ามรับ มือตั้งหมอนงามแห้งแบบ เนียบเนียบกว่าทุกวันที่ผ่านมาถึงจะบ่ได้เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็เนียบกว่าที่เคยเฮ็ดมานะคะ ตึงแบบตึงแบบเปี้ยเลย เมื่อวานมีเด็กน้อยมาหานะคะ เป็นเด็กที่เคยอยู่ในวงอ่ะล่ะเป็นหมู่กันนะคะ คือถอยว่าซั่น มาเล่นนำข้าวนึงก็ได้กลับไป ลักเอาโบก็จะมาใส่ เน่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  อุ้ย สมพอดีเลยตัวนี้ มาปิดคลิปเลยฮะ จบฉากก่อนพอดีเลย ต่อไปก็เป็นฉากรวมโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ